ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All หลากคอลเลกชันถูกใจ ใครๆ ใส่แล้วต้องดีด นิ่งๆ ออนไลน์ .com
และลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่า เย้
ฝนตกค่ะ เศร้าเลยใช่ไหมลูก ตอนที่เรามาถ่ายรายการที่นี่คือมีหางพายุ ยังอยู่ ก็เลยมีพี่ฝนโปรยปลายทำให้เราไม่เห็นแสงอาทิตย์ที่เจิดจ้าทำให้อากาศยิ่งหนาวเหน็บต้องกระแสกระแสกันแบบนี้ค่ะ ในในฝนก็ตกค่ะ เราสองแม่ลูกออกไปไหนไม่ได้ ดังนั้น เรามาหาเรื่องเมาส์กันดีกว่า เอางี้เอางี้ นิ่งๆทุกๆคนฟังไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ วีคที่แล้วค่ะที่หนูนิ่งๆอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวกับมิ นิ่งๆพี่มดเขาแค่อยากเดินผ่านอย่าไปทำลายเขามันฆ่าสัตว์ชีวิต ใช่ปล่อยเขาเดินไป ฟังมีต่อ โอมดตัวเล็กมาอีก นิ่งๆวันนี้วันพระนะลูกไม่ทำ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หมีอ่ะไปงานมานิ่งๆอ่ะอยู่บ้านเพราะไม่อยากไป ในระหว่างที่มีเที่ยวอยู่ในงานเนี่ย มีได้เจอน้องหมาตัวหนึ่งค่ะ
อ้าวสงสัยวันนี้มีแอมจะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากเป็นแน่ แต่ก่อนที่จะมาฟังมีแอมเมากันต่อหนูนิ่งนิ่งขอพาทุกๆคนมาเข้าช่วงนี้กันก่อนดีกว่า ช่วงเรื่องนอกกรง พรุ่งนี้แล้วสินะ กับช่วงเวลาที่เด็กๆหลายคนรอคอยที่จะได้ของขวัญจากลุงซานต้า แล้วรู้ไหมคะว่าทำไมลุงซานต้าจะต้องใช้กวางเรนเดียร์นำทางด้วยนะ มาฟังเรื่องเล่าที่เป็นตำนานกันค่ะ กวางเรนเดียร์ของซานตาคลอสเป็นทีมกวางที่ช่วยลากเลื่อนพาลุงซานต้าไปแจกของขวัญให้เด็กๆโดยชื่อของเจ้ากวางจะปรากฏอยู่ในบทเพลงคริสต์มาสและบทกวี A Visit from Saint Nicholas โดยมีจำนวนกวางทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน ซึ่งได้แก่ เจ้าเดเชอร์ เจ้าแดนเซอร์ เจ้าเพรนเซอร์ เจ้าวิกเซน เจ้าโคเมต เจ้าคิวปิด เจ้าโดเนอร์ และเจ้าบริเซน ส่วนตัวสุดท้ายที่มาที่หลังและเป็นกวางเรนเดียร์ที่แปลกกว่าตัวอื่น เพราะมันมีจมูกแดงมาตั้งแต่เกิด แถมจมูกยังสามารถส่องแสงสว่างได้อีกด้วย ก็คือเจ้ารูดอฟ ในตอนแรกนั้น ใครๆก็หัวเราะเยาะในความแปลกประหลาด แต่หารู้ไหม จมูกอันนี้กลับมีค่าสำหรับลุงซานต้า ซึ่งในค่ำคืนวันก่อนคริสต์มาสครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าหมอกลงจัดจนซานต้าเดินทางไปแจกของขวัญให้เด็กๆทั่วโลกไม่ได้ และเกือบจะยกเลิกการเดินทางอยู่แล้ว แต่ซานต้าสังเกตเห็นจมูกสีแดงของเจ้ารูดอฟเข้า เลยคิดว่าอาจจะให้เป็นไฟสองทางในการเดินทางได้ ก็เลยจัดแจงเจ้ารูดอฟมาเข้าทีมเลื่อน เลือกให้เป็นตัวนำหน้าสุด จึงทำให้ในคืนวันนั้นผ่านไปได้ด้วยดี จึงทำให้จากนั้นเป็นต้นมา เจ้ารูดอฟก็กลายเป็นสมาชิกถาวรของทีม และเจ้ารูดอฟถือเป็นตัวที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงที่สุดในบรรดากวางเรนเดียร์ทุกตัวซะด้วย ว่าแล้วพรุ่งนี้จะมีเด็กๆสี่ขาหรือสองขาบ้านไหน อยากได้ของขวัญจากลุงซานต้าบ้างนะ ถ้าได้แล้ว อย่าลืมส่งรูปน่ารักน่ารักมาอวดหนูนิ่งๆและมีแอมกันด้วยล่ะ
ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All เดนเตอร์พลัสมากกว่าขนมที่น้องหมาต้องลอง
และนี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่า เย้
เดินที่เดินเดินสวยๆเดิน อยากได้สิ่งเดินสวยๆ สนุกไหมลูกสรุปลงมาอ้วกจ้ะ <laughs> เมามึน อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่สัปดาห์ เราก็จะมาเริ่มนับเขาดาวก้าวเข้าสู่ตัวเลขใหม่กันจากปี สองพันสิบหก ก็จะเปลี่ยนเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะจาก สิบเจ็ด ก็จะเป็น สิบแปด ตายแล้วคิตตี้ ที่สำคัญค่ะ ข้างๆนี้ จาก สิบแปด เป็น สิบเก้า ไม่ใช่อายุนะคะ น้ำหนักตัว สาบานสิว่าเชื่อ แต่ที่ไม่เปลี่ยนค่ะก็คือมีแอมหนูนิ่งๆและรายการ The Animal ละลักคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวจะมาเจอทุกๆคนค่ะช่องวันสามสิบเอ็ดเหมือนเดิมใช่มีค่ะบอส ช่วงนี้นะคะถึงช่วงเวลาของการแนะนำที่พักที่ต้อนรับลูกๆสี่ขาของเรา ซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะมีแอมขอแสดงความยินดีหรือว่า congratulation นะคะกับทุกๆคนค่ะที่มีลูกๆสี่ขาสายพันธุ์ใหญ่ เขาต้อนรับค่ะคุณ ดังนั้นนะคะในวันหยุดที่จะถึงนี้ คุณผู้ปกครองค่ะเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าพร้อมกับลูกๆสี่ขาแล้วมาที่นี่เลยค่ะโอโซโน รีสอร์ทสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ที่โอโซโนรีสอร์ทสวนผึ้งแห่งนี้ค่ะมีสไตล์การตกแต่งแนววินเทจแบบอิตาลีส่วนรูปแบบนะคะของห้องพักที่เนี่ยเขาจะมีด้วยกันจริงๆทั้งหมดสี่ type ด้วยกันค่ะแต่ type ที่มีแอมรู้สึกแบบสะดุดตามากๆนะคะมีเรื่องอยู่สอง type นั่นคือ type ที่เป็นบ้านหลังๆและอีกหนึ่งรูปแบบคือเป็น type ที่ต้องนอนในรถค่ะมีแบบเต็นท์ข้างๆได้ด้วยบางท่านก็นอนในรถบางท่านก็นอนในเต็นท์กันไป <laughs> ได้บรรยากาศ อากาศดี น่านอน ออกซิเจนเยอะมากค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ใหญ่แล้วแบบว่าบังร่มเงานี้ถ้าแบบแดดจัดๆนะคะ เราสามารถมาเดินเล่นได้เลยตอนเที่ยงตรงนะคะ แดดจะไม่โดนหัวนะคะ เพราะว่าจะมีต้นไม้ protect ไว้ ส่วนยามค่ำคืนก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่จะเปิดฟงเปิดไฟ จะได้บรรยากาศสวยๆ อากาศโรแมนติก แล้วก็ต้องใส่เสื้อโค้ช รู้สึกหนาวหนาว หนาวอะ ออปป้าหนาว ออปป้า นี่นี่กลัวกล้องไม่เห็นหน้าหนูหรืออะไรหรอ ลืมหรือเปล่าว่าตัวเองหน้าบานมาก ถ้าคิดจะเข้าใกล้ขนาดนี้นี่คือมีออกจากเฟรมไปเลยก็ได้นะคะ นี่น้อง มีมีเรื่องจะเมาให้ฟังลูก นิ่งๆอยากรู้ไหมลูก ทุกคนนิ่งๆทำอะไรอยู่อะ อาทิตย์ที่แล้วนะลูก ที่มีไปเที่ยวมา แล้วหนูอะ บอกว่าหนูรออยู่บ้านก็ได้อะ
นิ่ง ๆ ไปเที่ยวกับมีไหมคะ
เห็นไหมว่าหมากำลังนอนน่ะ นี่มันวันพักผ่อนนะหมี หมีไปคนเดียวเหอะ เดี๋ยวหนูนอนรออยู่บ้านน่ะ
มีนะ ไปเจอเพื่อนหนูตัวหนึ่งเขาทำอะไรได้รู้ไหม
อยู่บ้านชอบบอกให้จามครับอันนี้จามจามก่อนจาม <laughs> อ่ะพ่อถาม ฟังฟัง
เขาจะพันงกหัว
รักพ่อไหมรักไหม อ่ะรักดีๆรักไหมลูกรักไหมลูกรักอ่ะจุ๊บจุ๊บด้วย
บอกเลยว่าน้องหมาไทยตัวเนี้ยเขาจีเนียสแค่ไหน หาของได้ด้วย
หาได้ครับ
เล่นซ่อนแอบกับนางได้ด้วยนะตัวเนี้ย
ซ่อนได้หาได้ดูดูซ่อนให้ดู
แต่คุณพ่อจะซ่อนให้ดูนะ
เนี่ยไปหาดูลูก
ขนมอยู่ไหน
หาอยู่ไหนลูก หาดีๆหาหา หาอยู่ไหนตอนนี้หาลูก หา
มีมีข้าวเหนียวหาดีๆ
หาก่อนหาก่อนหาดีๆไหนไหนอยู่ไหนลูก เราก็เจอแล้วเขาก็จะนั่ง
อ๋อนี่แปลว่าลักษณะนี้คืออะไร
เจอแล้วครับคือเจอเจอแล้วเขาก็จะนั่ง
เจอแล้ว เจอเป้าหมายก็คือแล้วก็ให้คุณพ่อรอให้คุณพ่อมาชาร์จว่างั้น
อ่าใช่ครับแล้วก็ถามว่าอันเหนียวมั่นใจลูกมั่นใจอ่ามั่นใจอ่าดูนะครับนี่ มั่นใจ
โอ้ยชอบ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 เก่งมากเลย ดังนั้นค่ะ อยากให้ทุกๆคนฝึกไปพร้อมๆกันด้วยดีไหม ถามลูกข้างๆสิคะว่าอยากทำแบบนี้ไหม ลองคิดดูสิคะว่าถ้าลูกๆของเราอยู่ดีๆ พร้อมใจที่จะพยักหน้าไปกึกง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 ึกในสิ่งที่เราพูด บอกงานวัดกัน <laughs> เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาสอนลูกๆสี่ขาของเรากัน ได้พยักหน้างึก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 แต่ก่อนที่เรา จะให้เขาฝึกความสามารถกับเรานะคะ เราต้องมีของรางวัลค่ะ เราต้องเตรียมของรางวัลไว้ให้เขาก่อน เพื่อที่จะเป็นการดึงดูดความสามารถ ดึงดูดให้เขากระทำในสิ่งที่เราฝึกสอนเขาไป ดีไหมคะ เตรียมของรางวัลให้พร้อม เดี๋ยวเราจะย้ายที่ฝึกกัน เราไปฝึกตรงนู้นกันนะ
และลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่า เย้ ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat.
และลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่า เย้
อาทิตย์ที่แล้วนะลูกที่มีไปเที่ยวมา แล้วหนูอ่ะ บอกว่าหนูรออยู่บ้านก็ได้อ่ะ มีนะไปเจอเพื่อนหนูตัวหนึ่งเขาทำอะไรได้รู้ไหม
อ่ะพ่อถามฟังฟัง
เขาจะพันงกหัว
รักพ่อไหมรักไหม อ่ะรักดีๆรักไหมลูกรักไหมลูกรักอ่ะจุ๊บจุ๊บด้วย
อยากให้ทุกๆคนฝึกไปพร้อมๆกันด้วยดีไหมเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนลูกๆสีขาของเรากันได้พยักหน้างึกงึกงึก สอนนี่พยักหน้ายังไงอะ
พยักหน้าสอนนะครับพยักหน้าก็อย่างนี้ครับ ถ้าพยักหน้านะครับผมอ่าอย่างนี้พอเขาพยักลงปุ๊บให้ ลักษณะนี้เขาก็จะเป็นครับทำบ่อยๆทำบ่อย
โอเค คืนนี้มีจะนิ่งๆพยักหน้ากันทั้งคืนนะคะ
ๆพอเขาพยักหน้าแล้วก็ให้แล้วเหนียวเอาไหมลูกเราก็เปลี่ยนเอาไหมอ่าแล้วก็ให้ เป็นลักษณะอย่างนี้
น่ารักที่สุดในโลก มามานิ่งๆพร้อมไหม เราจะฝึกกันทุกคนอุปกรณ์พร้อมไหม ง่ายๆค่ะมีแค่ของรางวัลนะของมีของมีของรางวัลค่ะพร้อมไหมมาเลยขอสองขอสองแย่ คลานมาเดี๋ยวบังกล้องใช่ทำถูกดีเก่ง นะ ของรางวัล <laughs> มามามาทุกคนพร้อมๆกันหยิบขนมขึ้นมาไว้ในมือค่ะปริ้งพร้อมนี้ดีทำถูกอ่ะ ปิดซองก่อนวางไว้ นิ่งๆหันไปหาลูกๆของตัวเองค่ะ วิธีการพี่เขาบอกว่า ให้ขึ้นแล้วก็ลงตามนิ่งๆตามขึ้นแล้วก็ลงขึ้น แล้วก็ลงขึ้นอีกขึ้น นิ่งๆอย่าเพิ่งเบื่อขึ้น แล้วก็ลง ขึ้น แล้วก็ลงเก่งมากแล้วก็ให้ขนมค่ะเชื่อมีว่าฝึกได้ทุกสายพันธุ์ความอดทนอยู่ที่ผู้ปกครองค่ะ อ่ะพร้อมต่อนิ่งๆ เห็นไหมเห็นขนมใช่ไหมอ่ะพร้อมนะขึ้นมองบนแล้วก็ลงขึ้น ลงขึ้น ลงขึ้น มองมองมองขึ้นก่อนมองมองลงขึ้นมองสิขึ้นตามก่อนสิอย่าเพิ่งเบื่อ ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ลง ขึ้น ขึ้นสิขึ้นใช่ ลงทุกคนลูกขึ้นลงกันอยู่หรือเปล่าเอาขึ้น อย่างนี้ ลง ลงลงเอาขึ้น เออเออ ชาร์จแบตอ่อนนิดนึงเอาลง อ่ะให้กินก่อน ต้องให้เขาตายใจ โอเคอ่ะต้องขึ้นลงกันถี่นิดนึงนะคะคุณ มา ลง ขึ้น ลง ลงสิลงลงเอาขึ้นอีกรอบ ขึ้นเออ เอาลง เอาลงแล้วเขาลงแล้ว หลังจากได้สเต็ปนี้นะคะเราก็จะบอกเขาว่าเอาขนมไหม เอาขนมไหม นี่นี่เอาขนมไหม อยากกินขนมไหมอันนี้ขี้โกงอีก ไม่ไม่มือมือไม่ต้องนะทีนี้ไม่ไม่ได้อยากกินขนมไหม เอาไหม เอาขนมไหม นี่คือตัวอะไรอ่ะกินไหม อยู่นี้โอ้ นิ่งๆวิธีการเมื่อกี้ผิดนิ่งๆอยากกินไหม อยากกินไหม อย่างนี้ขี้เรียกว่าขี้โกงทุกคน ไม่ใช่อ่ะไม่ถูกมีใครได้หรือยังคะบ้านไหนได้แล้วถ้าใครได้แล้วถ่ายคลิปโชว์ในรายการเลยค่ะเดี๋ยวมีจะเอาให้นิ่งๆดูด้วยนะคะว่าเพื่อนๆก็ทำได้แล้ว ยังยังอันนี้ผิดอย่าใช้มือสะกิดพยักหน้าพร้อมสามสี่ขึ้นลง ยังไม่ได้ขึ้นลงเลย นิ่งๆอย่าลืมทุกคนเราต้องใจเย็นนะคะการฝึกน้องหมาเนี่ยห้ามใจร้อนเด็ดขาดอ่ะพร้อมปะไม่ไม่ ยังนะคะเอาขึ้นลง
ขึ้นลงอ่ะขึ้นลงสิขึ้นอ่ะลงขึ้นอีกลงอ่ะขึ้น
ลง อ่าอันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะผู้ปกครองต้องห้ามโมโห ต้องพูดเสียงแบบเบาๆนะคะไม่ใช่ลูกอันนี้เริ่มไม่ใช่แล้วลูกไม่ใช่ โอเคต้องยิ้มแย้มเข้าไว้นะคะไม่โมโห อันนี้นิ่งต่อค่ะลูก ขึ้นลง อันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ยังลูกอ๋อห้ามเสียงสูงค่ะลืม ไม่ใช่ค่ะเอามือลงก่อนเอามือลงค่ะ เอามือลงค่ะใช่ ยังค่ะไม่ใช่ โอเคเอา ใจเย็นๆไปพร้อมเอาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ห้ามใจร้อนเด็ดขาด ไม่ใช่นะนิ่งๆเข้าใจไหมลูก แบบเมื่อกี้มันผิดค่ะทุกคน ไม่เสียงดังใส่ลูกใจเย็นและเริงร่าเข้าไว้ ไม่ดุไม่ดุน้องหมา ขึ้นลงลูกขึ้นลงขึ้น ลงไม่ลูกมือไม่เอาลงขึ้นลงมือไม่ลูกมือไม่ no ห้ามโมโหทุกคน
ขอขอบคุณ Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat ค่ะ มาร่วมสนุกกันดีกว่า กับกติกาง่ายๆ ร่วมลุ้นบัตรกำนัลห้องพักสำหรับสัตว์เลี้ยง เพียงพิมพ์ข้อความ N N แล้วตามด้วยทั้งสี่ห้อง ต้องสี่ขา ทุกรายชื่อที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกลุ้นรับบัตรกำนัลห้องพักทั่วไทย ประกาศรายชื่อผู้โชคดี ในวันเสาร์สิ้นปีนะคะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว
Ready นะลูก นิ่งๆ ขึ้นลง ห้ามใช้มือ พร้อมไปขึ้น ลง ขึ้น ลง มือไม้ มือไม้ นิ่งๆ no มือไม่เกี่ยว เข้าใจนะ ลง ลง นิ่งๆ ไม่ ไม่อารมณ์เสีย เอาเป็นว่า เมียว่ารายการหมด เบรกหมด เวลาหมด <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้มีฝึกนิ่งๆแค่นี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่อารมณ์มีเนี่ยมันจะพีคมันจะเสียงสูงนะคะ ตอนนี้มันยังต่ำได้อยู่ ขนมที่เหลือ เก็บดีกว่า
ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ